ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงผู้รวยนะครับ มื้อนี้ก็มาตามตัวเลขต่อ น้ำปูหนึ่งศูนย์นะครับ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าห้าแปดเพิ่นปล่อยมาเพิ่นก็ ไปหาซื้อหาหยังก็ซื้อได้นะครับอืมไปเสี่ยงดวงได้ เพราะฉะนั้นงวดนี้เฮาก็มาเบิ่งมาชมกันนะครับ ปูปล่อยมาแล้วเฮาก็เตรียมไปเสี่ยงไปฝันนะครับฝันดีก็ซื้อว่าไปหา สลากกินแบ่งนะครับอืมพอได้เสี่ยงได้หานะครับอืมตามพงผู้รวยมาเบิ่งครับมาปูเราสิได้
ค่ะ
อ่าเจริญเจริญู
การครับป
ค่ะก็
เป็นจังไดบ้าง
นมัสการค่ะปู่
อ่า
ก็สิบ่มานกันอยู่บ่ปู่เขาเต็มๆเนาะปู่เนาะแปดหาห้าแปด
มันกันบ่บูทั้งผลทั้งทั้งของแต่ว่ามันกันบ่
ก็มีผู้ใดผู้บ่แม่ปู่เพราะว่ามันเป็นเลขกัน
ทั้งปู ไอ้ มีผู้เสีย ผู้เสียผู้บ่เสียเอ้า
ค่ะ มันติดเลขกันแม่ปู่
ปล่อยปล่อยไปอุดรเขาว่าซื้อบ่ได้เลย
อืมค่ะ
เจ็ดแปดห้าแปดแปดหกหกแปดนี่บ่ต้องจริงก็ว่า
แม่นปู่กันตั้งแต่บ้านละนี่
บ่บ่แม่นบ่แม่นบอกแอดมินบ่แม่นบอก อันนั้นไปนี่บอกลูกหลานนี่เขาโทรมาถาม บอกไปเพราะว่าซื้อบ่ได้
แถวกรุงเทพนี่บ่ขายเลยปู่ห้าแปดเขาเจ้าบ่ขายเลย
เขาบ่ขาย เขาปูก็ยังว่า ระวังเจ้ามือสิ <laughs> เมามัดมันว่าจ้องขนาดจ้อง
เออแม่นอยู่ปู่
มันหังซื้อบ่ได้เจ้าปูเจ้าปูเพิ่นได้อยู่เพราะว่า ของของปูนี่มัน มันเอาก้อนเขา
อืมปู่ซื้อซื้อก่อนเนาะ
บ่แม่นเอาทีหลัง เดี๋ยวนี้ก็สิซื้อแล้ว
มันลอตเตอรี่จักใบปู่
มันลอตเตอรี่คู่เดียวหนึ่งมันบ่ออก
ได้คู่เดียว
ก็ได้ตั้งแต่
ตัว
ได้ตั้งแต่อันแปดหาเก้ามันมันเจ้าของบ้าหาแปดหาเก้าหาแปดแปดหาใช่ไหมว่า
ค่ะ
แปดหาแปดหกอยู่ก็เลยเอาทั้งหน้า
อืม
ทั้งหลังมันบ่มีแล้วเขา ถ้ามันผู้ใดเอาลัดเอาก้อนเหล็กตัวนี้มันเก่งมันว่าปูมื้อนี้
ค่ะ
ทั้งหลังนี่บ่ต้องถามถึงเลยมันบ่มีแล้ว
อืม
มันมีแต่ทั้งหน้าก็เลยเอา ก็เลยได้คู่หนึ่ง
ก็ได้เลยคู่เดียว
ได้ ซุ่ม
ปกติปูถือว่าเราเป็นสิบใบเนาะปูเนาะ
รับๆก็ได้นิดๆหน่อยๆกันแม่นอยู่ กันงวดนี้ละงวดบ่ถึกงวดถึกสองใบ ถ้าเลขหน้าก็ยังมีมาใบเดียวหนึ่ง
เลขหน้ากระติดบ่ปูได้เห็นบ่ค่ะ
แปดห้าเก้าเลย
อ๋อ
มันยังมีมาใบเดียวหนึ่งเลขข้างหลังนี่แปดห้าแปดนี่บ่ต้องพูดถึงเลยบ่มีเข้ามาเลย
มันบ่มีค่ะ
ผู้ใดพ่ายเข้ามาก็บ่ได้ ว่ามันสบายที่มาคงสุดท้ายก็บ่มาได้จับมันจับไปแล้วก็สิบ่มี
เน้นๆเล่นบ่ปู
เน้นอยู่แต่ว่าก็สิซื้อบ่ได้คือเก่าแล้วเนาะ
เสียดายเนาะสบาย
ค่ะแม่น
มันเลขมันเป็นเลขแปดห้าห้าแปดเด้แปดหกหกแปด
ค่ะ
สิตัดจ้อๆนั่นหน้ากันมาสุดท้าย
ค่ะแม่นอยู่ปูแต่ปูก็ให้ไปตั้งแต่ต่องวดกับ
มันยังบ่ได้มา ให้ไปก็ยันคนบ่เอามันมันถ้าถ้าต้นงวดมันว่ายันคนยันคนบ่เอานั่นน่ะ
ห้าแปดเนาะปูเนาะ
เอาแล้วนะ
ค่ะ
มันสิสวย
สิสวย
<laughs>
มันสิช่วยปูเดี๋ยวมันสิได้เที่ยง
อ๋อค่ะ
ปูย่างบ่เพลบ่คะ
ย่างย่างคัน
อ๋อ
เมื่อเมื่อหิวก็บ่ฉันนะฉันกาแฟแล้วก็แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
วันที่สองพฤษภาเนาะ
ค่ะ
สองพฤษภาค่ะ
อ่า
เปิดบางที่เปิดหมดเลย
แอดมินผู้ใหม่ชื่อว่าจังได๋ก็นั่งตัว
เอ่อฝากส่องฝ่าผ้ารวยในเด้อค่ะปู
ฟ้าพารวย
ค่ะปู
ฟ้าพารวยสองพฤษภา
ค่ะ
สองพค
หนูเขียนแล้วนี่ปู
เอาเขียนแล้ว
<laughs> นึกว่าปูสิเขียนเลขตอนแรก
ที่เอาเอาไปรถเอามันได้เขียนแล้ว
เออ
เอาให้เลขเคียงไปเนาะ
ค่ะ
เลขตัวนี้ ตัวนี้ มาเป็นล้านคนได้นี่ประกันล้านได้เลขตัวนี้
เลขวิ่งบ่ปู
ฮะเลขวิ่งเล่นวิ่งวิ่งล้านได้เลย
เป็นวิ่งบ่คะ
ศูนย์นี่
วิ่งล่าง
บ่วิ่งได้เป็นล่างวิ่งในทั้งล่างทั้งบนเลขตัวนี้
อ๋อศูนย์
ศูนย์ เจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด เก้า จับคู่เขียนตัวสีใหญ่เนี่ยเนาะจับคู่เนาะ
ค่ะ
เลขวิ่ง วิ่งศูนย์ ล่อง ล่องเจ็ด
วิ่งศูนย์รองเจ็ดเลขวิ่ง
เด้อ บาทนี่จับคู่ ศูนย์สี่ กลับในเด้อเห็นแม่นเด้อมัน
ค่ะ
เด็กมันแต่มันเขียนให้รถมันสิยาวโพด
ค่ะให้เพิ่นไปกลับเอาเนาะปูเนาะ
เขียนตัวจอให้กลับเอา ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เด่น เลขเน้น ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด
เน้นเลยบ่ปู
เน้นเลย
โอ้
ให้กลับเอาเด้อ
สิมีโค้งพิเศษบ่นี่ปู
มีคันเขามา
อ่า
คันว่าเขามากก็คือบ่มี
<laughs> แม่นบ่ปู
คันมามันก็มี
ฟันดีไปปู
มันดีอยู่ดอกปูเด็กปูมันส่วนมากมันบ่ค่อยผิดปานใดดอก
อืมค่ะ
ค่ะ
ผิดยากผิดยาก
ก็เข้าหลายงวดติดแล้วเนาะปูเนาะ
พวกบอกคุณเขานี่เขามาตั้งแต่
งวด หนึ่งเจ็ดหนึ่งว่าเนาะที่ปูว่า
สอง ตาหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองห้ามันสี่สองไอ้เจ็ดสองห้าซุ่มนะเขามาดังๆตะกี้มันซื้อบ่ได้
ค่ะ
เขาขืนเหมือด
ค่ะ
บอกจะซื้อรถมันขันมันได้เงินในหอบได้หอบเอา มันเห็น มันไปเด็กเขามารุ่นเด็กเขาไปก่อนแต่เขามารุ่นเขาเขาบ่ให้เขา ล่าง
เด็กล่างบ่คะบัดนี้ปู่
เด็กล่าง เด็กเคียงล่าง ศูนย์ สอง สี่ห้า ครับเอฟที่ก็ซื้อบนล่างไว้นำในเรื่องว่ามันสิถิ่มท่วนแล้วดิ บางเทียมันก็ขึ้นไปขึ้นล่างขึ้นบนโยเลขปูบางเทียก็ขึ้นบอกล่างขึ้นบนบอกบนออกล่างยังสิไหมแต่มันติดอืมแต่มันติดสุรอบ
ค่ะ ซื้อกันไว้เนาะค่ะ
ไม่ค่อยผิด เดี๋ยวก็ จับคู่
วิ่งนี่ตัวเดียวกันเลยเนาะปู
สงสัย
อ๋อค่ะ
ศูนย์สองเอาใหญ่ๆเลย ศูนย์สอง สอง ห้า สองห้าสี่ห้า แต่ว่าเลขตัวนี้ออกยากยากดอกแต่ว่ากระ
ค่ะ
สี่หาเนาะปูเนาะ
ยามันดอกอืม มักกะจัดบ่มักกะปล่อยไปแต่ปูกะจักสิเอาบ่เอาแต่มันมาในสูตรของมันมันคำนวณมันมาจังซี่
แต่คำนวณออกมามันได้เนาะค่ะ
เน้น ศูนย์สอง สองห้า อันนี้ก็กลับออเดอร์
ค่ะ
มันนี้เอาสามตัวว่าสบาย
เอาค่ะปู
เอาสามตัวละ จัดสามตัวให้ เก้า ศูนย์เจ็ด
เด็กงามอยู่เนาะค่ะ
สาม ศูนย์สองวนอยู่รอนี่แหละเลขมันไปไกลหรอก
แม่นบ่ปู
แม่น
งวดนี้เด่นศูนย์บ่ปู
ว่ามันศูนย์มาล้านล้าน
ศูนย์มาล่ะ
มาเป็นล้านศูนย์วิ่งได้เลย
ประกันได้บ่ปูศูนย์
ประกันได้ศูนย์
ศูนย์มาแห้งเนาะ
มาแท้เนาะปูเนาะ
มาแห้ง คันจะเบิ่งว่า สำนักอื่นก็สิมาศูนย์หลายอยู่ปูคิดเด้
ติดหลายค่ะปูตั้งแต่ไปตามมาติดศูนย์ทุกสำนักเลยปู
ต้องติดศูนย์มาละ เพราะว่า คำนวณแล้วมันออกสิออกมากัน คำนวณสิออกมาจุดเดียวกันหมด เก้าศูนย์สองคันเลขฝันมันจังสิบ่มาแม่นบ่
ค่ะ
แม่นค่ะ
แม่น
เลขฝันมันสิมาคู่เดียว สามตัวกับสามตัวไปเรื่อยบ่ได้ฝันหลายลำลีลำไร สาม ศูนย์ สอง อันนี้เลขแถมปีกไก่นี้ได้เนี่ย
สามศูนย์สองปูคือเขียนหลายแต่บนสิออกซะบ่
โอ้ยมันมันมันจะออกบ่
เลขแถมปีกไก่
เอาไปลดเอา
คือเขียนสองรอบ
สองรอบมันจะเป็นตัวเด่นออกตัวนี้ละ
เหมือนสิบ่ออกตัวนี้บ่ปู <laughs>
เลขตัวนี้มัน สิเว้าสู่ฟังนะ
ค่ะ
ที่มาของมัน
ค่ะ
คือมันเป็นเลขคำนวณกับแมนว่า
ค่ะ
ค่ะ
เลขจุดธูปบักไข่
อ๋อ ปูจุดธูปอีกอ๋อสามศูนย์สอง
สามศูนย์สองอ่า จุดวันพระไว้
ค่ะ
เลข
จุดมือใดนี่ค่ะปู
จุดมือวันพระบางหนึ่งผ่านมามือเลขออกข้างหลังเลย
มือเลขออกพอดีค่ะค่ะ
มันผลว่าเขาพอมันจุดออกมาแล้วมันสูดออกมามันก็เป็นตัวนี้นะ
อ๋อ
ก็เลยเอามันมาตัวนี้แหละตัวหนึ่ง <laughs> ตัวเจ้าเมื่อที่ได้เมามัด
แม่นบ่ปู
มันมา
<laughs> คือหาแปดเล่นบ่ปู
อ่าคือหับแปด
เมามัดคือหาแปดเท่าเลย
แล้วก็ เลขเลขมันออกปีกายนี่มีตัวนี้ ตัวนี้ตัวออกปีกายนี่ ออกออกนี่ละ นี่มันกระติดกันมาอยู่เลขติดมานี่เลขปีกาย
เลขปีกไก่บ่ปู
เอา อืม เอาตัวนี้เนาะ
ค่ะ
อันนี้ แล้วก็ ตัวนี้ตัวหนึ่ง สมมตินั้นก็ล่อง
ลองเนาะปูเนาะ
สมมติก็ล่องมีเท่านี้ละ
ค่ะ
ครับพี่น้องก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันนะครับมีปากกากระจดเด้อครับเด้อ หรือว่าแคปหน้าจอไว้ครับ เขียนไว้เอาตัวโตตัวโตก็ไปเสี่ยงมึงนะครับ เดี๋ยวฝันดีก็ถือว่าไปเสี่ยงดวงกันไปนะครับ ฝันบ่ดีก็ก็ผ่านไป ครับส่วนตัวเลขปูหนึ่งศูนย์นะครับเด้องวดที่แล้วแล้วก็เข้า ศูนย์แปดอ้วน ประธานโทษครับ ห้าแปดครับก็เข้าไป เพราะฉะนั้นงวดนี้เฮาก็ไปเสี่ยงไปฝันมึงนะครับเด้อ ก็กราบขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับหวังว่าสิบ่พลาด คลิปไม่ไม่ได้ต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงกันครับ เอาไว้คลิปหน้ามาพอกันไหมครับกราบสวัสดีครับ